สวัสดีค่ะเพื่อนคนวันนี้มาหาหญ้าให้กระต่ายนะคะ อู้อันนี้เป็น Löwenzahn ของภาษาที่นี่ แต่ที่บ้านเราเขาเรียกว่าหญ้า เอ่อ หญ้าเอ่อ หญ้าสิงโตค่ะหญ้าสิงโต กระต่ายชอบชอบกิน คน คนไทยบ้านเราเขาก็ เอาไปทำสลัดนะคะเอาไปทำสลัด แล้วก็บางคนก็เอาไปแกงค่ะเอาไปแกง แกง มันมีรสชาติออกแบบขมๆ มีรสชาติออกแบบขมๆ แล้วก็เอาไปทำสลัดได้ แล้วก็เอาไปแกง เหมือนแกงขี้เหล็กอะค่ะ แต่ก็ ก็ ก็ไม่เคยกินนะคะ เพราะว่า แค่ดอกเขา แค่ดอกเขาเราก็แพ้แล้วค่ะ แพ้แล้วกินไม่ได้ หาหญ้าให้กระต่าย นี่ดอกเขามันก็อันนี้ดอกเขากระต่ายก็กินไม่ได้นะคะ ถ้าจะกินก็ต้องกินเป็นที่เป็นใบแบบนี้ ฝนไม่ค่อยตกหญ้ายังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็น ทานได้หมดหญ้าแบบนี้ กินได้หมด หญ้าสารพัด แต่ ส่วนมากจะเป็นหญ้าสิงโต ที่กระต่ายเขาชอบ ชอบทาน ครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดี ดอกมันก็เลยไม่ค่อยบานเท่าไหร่ หาก่อน เยอะมาก ก็เยอะมาก ให้กระต่าย นี่ก็ใส่ถุงไปนะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บใหม่ ตรงนี้ก็เป็นสระของ ของ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเรานี้ก็ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้รอบๆแบบนี้ เดี๋ยวเก็บหญ้าแป๊บ หญ้าแป๊บ กระต่ายเยอะ ต้องกินหญ้าเยอะ ใบบางแป๊บเดียว พากันโอ้โห พาลูกมาตกปลา ไม่ได้ปลา แต่ก็ มีเพื่อนเข้ามาด้วยก็เลยไม่อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอ ก็เลยมาเก็บหญ้าแทน อืม ตรงนี้ก็มี น้ำไหลด้วยเหมือนน้ำตกเลย ใช่ น้ำไหล บรรยากาศเยอรมันน้ำไหล เหมือนน้ำตกบ้านเราเลยนะ เก็บหญ้ากันต่อนะคะ ดูแป๊บค่ะหญ้า อืมดอกเขาไม่ค่อยบานสงสัยจะบานช่วงบ่ายๆ แถวทาง ทางเขตนี้ก็จะอากาศเย็นๆหน่อยไม่เหมือนเขตแถวในเมืองอยู่บ้านนอกก็จะเป็นแบบอากาศ เย็นค่ะหิมะก็จะตกเยอะ ไม่เหมือนอยู่ในเมืองในเมืองไม่ค่อยมีหิมะตก ก็แล้วแต่บางเขตเหมือนกัน ต้องรออีกสักพัก สักเออสักสองสามอาทิตย์หญ้ามันก็จะยาวก็จะบาน ยาวสวยแต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็โอเคก็ยังดีกว่าไม่มีหญ้าให้กระต่าย อันนี้ก็กอหนึ่งก็สวยดี อันนี้ก็สวยดีอันนี้ทำได้ กินได้ ลูกก็จะได้เอาไปให้วันนี้ เมื่อวานว่าจะมาเก็บ แต่ว่าฝนตกกระหน่ำมาก ฟ้าร้องก็เลยมาไม่ได้ ได้ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวต้องเอาอีกสักหน่อยนึง ดูสิ เยอะมาก โอ้ตรงนี้ แต่เป็นดอก ดูบรรยากาศมืดมาก มืดครึ้มฝน ฝนจะตก ดูบรรยากาศเยอรมัน เออ ใน ขับรถมาแป๊บเดียว สอง สองสามนาทีก็ถึงค่ะ ขับรถมาที่สระ สามี ก็ ใช้เวลาไม่นาน อืม ก่อนนี้ โอเค ก่อนนี้ ก็ใหญ่เลย มันจะได้กินเยอะ น้องๆจะได้กินกัน นี่ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกเขา แต่ถ้าเข้าบ้านก็สวย แต่เราแพ้มาก กินกับข้าวไม่ได้หรอกค่ะ แพ้ เวลาเขา เอ่อ เกสรเขาไอ้นั่นมา โห คนส่วนมากเขาจะแพ้กันมาก แพ้ คนที่เขา ไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่เรานี่ตาบุดตาบวมเลย แต่เป็นอาหารโปรดของกระต่าย กระต่ายชอบ กระต่ายชอบทาน ชอบกิน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกระต่ายถึงชอบกิน มันขม รสชาติมันขม ก็แปลกดีเนาะ ก็งงเหมือนกัน อืม ลูกชายยังตกปลาไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ จะได้ เก็บหญ้าให้มันสะดวกขึ้น เดี๋ยวถ้าวันหลังจะลงคลิปมาให้ใหม่นะคะ ขอบคุณ